สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรัก FC ทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบกีฬาวัวชนนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตนะครับไปรายการสนามกีฬาชนโคน่านฟ้าผาสิงห์นะครับตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ ที่จะทำการชนในวันที่ 18 สิงหานี้นะครับ ทางช่องของเขามีถ่ายทอดเพื่อชมกันฟรีๆนะครับ ในมวยไทยไก่ชนวัวชนวัวเหนือวัวใต้นะครับถ่ายทอดกันทุกคู่ทุกสนามครับ เดี๋ยวมาดูใบรายการของสนามน่านฟ้าผาสิงห์ก่อนนะครับเปิดพงนี้มีทั้งหมดที่ผู้นะครับที่ผู้เดี๋ยวเรามาดูคู่ในเมืองนะครับระวังลังศาสตร์นักรบนะครับจากไคโคหนองสาดอนแต้นนะครับดอนแต้นพบกับนินดำเล็กน่านฟ้าผาสิงห์จากไคโคน่านฟ้าผาสิงห์นะครับคู่นี้ชิงกัน60,000นะครับ60,000นะครับคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองนี่เป็นคู่เอกเลยยิงเสื้อสามารถนะครับชิงเสื้อสามารถระวังลังศาสตร์ตาดำไปสิงต้นแหลงนะครับสิงต้นแหลงข้าบังผากับกำดวงดีแสงทิพย์นะครับตาค่ายโคสิงสนามน้ำปั้วนะครับน้ำปั้วชิงกัน200,000นะครับชิงกัน200,000ผมเสื้อสามารถแล้วก็มาคู่ที่สามนะครับลูกด่างบุญบารมีนำทรัพย์นะครับคือว่าไอ้คุณแตนเป็นค่ายโคเพชรมงคลน่านหรือว่ามงคลนิมิตนะครับพบกับภูผาหน้ากากเพชรยอดมีชัยค่ายโคน่านฟ้าผาสิงห์นะครับคู่นี้ชิงกัน100,000ต่อกับมาคู่ที่สี่นะครับ คู่เอกระหว่างโอเนนลายกำไรทองหรือว่าไอ้กำไรจากค่ายโคตัวเพชรสมานชัยหรือว่าสวนหอมกับงิงงามฟ้าวันใหม่หรือว่าไอ้บัวขาวนะครับจากค่ายโคพยักหนองหลวงท่าร้องผานะครับโอนี่ชิงกัน500,000นะครับ500,000มาดูคู่ที่ห้านะครับคู่ที่ห้าระหว่างโคดำโดบักไข่ลายน่านนะครับพบกับนินดำคู่ผาตะเคียนทองแต่ไข่โคคู่ให้ตะเคียนทองนะครับคู่นี้ชิงรางวัล50,000นะครับ50,000เป็นโค้งสุดท้ายของรอบแรกนะครับรอบแรกแล้วก็มาดูรอบที่สองครับรอบที่สองนี่คู่ที่หนึ่งนะครับระหว่างโคโนดบุญมีทวีทรัพย์ว่าไอ้บุญเติมนะครับจากไข่โคขวัญใจมาดามขวัญต้นหอมนะครับกับโนดยอดภูผายอดมีชัยว่าการโทนะครับการโทปังเปยนะครับปังเปยคู่นี้ชิงกัน70,000นะครับชิงกัน70,000แล้วก็มาคู่ที่สองนะครับนินงามตะวันฉายหรือว่าไอ้ลำไยทางไทยโคพยักหนองหลวงกาวังผานะครับพบกับคู่ลายทองคำสร้อยเพชรจากไทยโคบ้านเลมุสา เปียงสานะครับวันนี้ชิงกัน200,000นะครับแล้วก็มาคู่ที่สามนะครับนี่เป็นคู่เอกระหว่างโคลังศาสตร์ยอดแสนเชิงหรือว่าจอมเพชรเขียวทางไทยโคต่อสมันงานะครับปาลี่พบกับโคดำภูผาหลังขาวยอดกรุงชัยทางไคโคด้านฟ้าผาสิงห์เรียกชิงกัน300,000นะครับเรียกชิงกัน300,000ผมซึ่งสามารถแล้วก็คู่เอกคู่อีกหนึ่งคู่นะครับคู่ที่สี่นี่ระหว่างนินงามพรมพยัคฆ์888นะครับทางไคโคเจ็บไรอ้วกนะครับพบกับนินงามก้องกังวานนะครับไปปางช้างนะครับไปปางช้างคู่นี้ชิงกัน200,000ผมซึ่งสามารถนะครับแต่ก็เป็นคู่ชุดไพ่พิทยาการนะครับคู่ที่ห้าระหว่างแดงงามซุปเปอร์แม็กตีจอมล่อนะครับจากคายโค FC แกรมฟาร์มนาหนุนนะครับพบกับนินแสนชัยตากไข่โคตองแควมม่วงตืดม่วงตืดนะครับม่วงตืดผู้เล่นชิงกัน60,000นะครับ60,000แต่ได้เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้บ่พลาดข่าวสารวัวชนก่อนใครนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ พบเครื่องเรื่องวัวชน ต้องเซียนสนามต้องอันครับ